สวัสดีครับ มาอัปเดตช่อง YouTube อ้ายใหม่หน่อย หลังจากไม่ได้อัปเดตนาน นี่ครับ อันนี้เป็นหม่องรับแขกของผมนะครับเนี่ย นี่ เฮ็ดด้วยเงินตัวเองก็ภูมิใจครับ อันนี้พื้นที่นี่ 4 เมตรคูณ 4 เมตร 50 ครับผม เป็นสิว่าเฮือนหน่อยหรือว่าเถียงนาดีล่ะฮะ เฮ็ดอย่างแน่นหนาครับ ข้างใต้มีการเทอม ใส่ท่อแล้วก็เทอมแล้วก็เทคานอีกครับผม บัดทีนี้สิมีสะพานครับเนี่ย สะพานแปลงที่สวัสดีครับสายไปเลย
ครับสวัสดีครับ
เออสายเปย์ใช้ก้นหลุมเนาะมือนี่หลุมเดียวหรอวะ <laughs> เมืองจังอันส่วนหลังคานี่6 เมตรคูณ6 เมตรครับผม ส่วนพื้นนี่4 เมตรคูณ4 เมตร 50เสาหน้า6เอาไว้ทารับแขกเนาะเอาไว้หรือว่าเจียวเอาไว้ทาหยังก็สายเปย์
หี
ฮะ
หี
เอาไว้ทะเลาะมาบ่
รอหี
<laughs> คิดดีก็เอาไว้ทะเลาะคนมาเล่นน้ำน้องๆมาถ่ายคลิปมาหยังเพื่อให้ทุกคนได้รับชมเนาะประมาณนี้ อันนี้ผมได้ทำการขุดสระไม้จุบเจือมาได้ครับเนี่ยสิบาสิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังแน่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นหมองถ่ายคลิปของผมนี่แหละที่เฮ็ดไว้ถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยหมองนี้บ่ได้อัปเดตโดนแล้วเฮ็ดถ่ายคลิปโดยตรง เวลา FC หรือว่าผู้ใดมากก็มาเล่นพี่ละหมองสิ่งสถิตใหม่ของสายไปเล่พร้อมแล้วนี่มึงเดินครับเดินลานหมองจอดรถครับ อันนี้รีสอร์ทผมได้ทำการกันแล้ว ฟังคุณเนาะนี่ครับกันแบ่งเคิงสำหรับผู้หญิงมากก็ง่ายครับห้องน้ำหมองนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้แล้วนี่ เดี๋ยวมันสิมีหมองค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยครับแต่นี่ก็หมดงบหลายแล้วค่อนข้างเงินแห้งแล้วต้องเบรกก่อนต้องเบรกก่อนผู้ใดติดตามไหมทางใดเนาะทางแฟนเพจสายไปเล่ก็มีนะตอนนี้แฟนเพจคนติดตามเยอะแล้วนะสายไปเล่ก็
40,000
40,000เท่าไหร่
42,000
42,000นะฮะปีนี้เอาเท่าไหร่สายไปเล่
100,000 100,000
แสน sub ก็พอใจแล้วมั้
พอแล้ว
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว ปีละแสน
ปีละแสน
100 ปีก็ล้านหนึ่งอ่ะ
100 ปีล้านนึงจะบวกจังไหน
เอา
100 ปีก็หลายตัว
เอาปีละแสนเลย
ปีละแสน100 ปีอหย่างล้านหนึ่ง
เท่าไหร่10 ล้านบ่
10 ปีก็ล้านหนึ่ง
บ่
เออ
10 ล้าน
10 ล้าน
อีก100 ปีอ่ะ
100 ปี10 ล้านฮอดอยู่ปะ
ฮอดแล้วต้น
อายุนะฮอดบ่
150
อายุ
100 ปีล้านหนึงมันโอ้ยก็บ่คุ้มเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามไหมตอนนี้ก็300,000 subscribe ครับ มุ่งเขา300,000อีกประมาณ1,000กว่าคนก็ฮอด300,000เด็ดแล้ว ที่ติดตาม เดินไฟก็เดินเองได้นี่ผมเดินไฟตรงนี้ครับสองหลอด อันหลอดทางในมีอีกหลอดหนึ่งเนาะนี่สองหลอดนี่ สวยงามสวยงาม ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ สร้างกัน พอดี ถือว่าเฮ็ดเร็วอยู่ แต่คันเร็วกว่านี้เงินปงบ่ทันได้สร้าง
มีแนวใส่ที่เก่าหา
มันน่าใส่ เฮ็ดหม่อง
แฮงเฮ็ดแฮงเฮ็ดแฮง
พอดีกลางเว็น อยู่แต่ในห้องหลายก็เลยมาเฮ็ดหม่องอยู่ใหม่ให้ตัวเอง เย็นครับหลังคากันความร้อนอย่างดี แต่คิดว่า เขาว่า2-3 ปีมันก็ลอกว่าซั่น2-3 ปียันได้สร้างมาเลยเฮ็ดใหม่อยู่นี่ เฮ็ดก็เฮ็ดตัวติ แล้วสิมีสะพานครับแล้วสิมีสะพานจากนั้นมานี่ สะพานความยาว6 เมตรเนาะ มาฮอดตรงนี้เลยหม่องไซเปเล่เหยียบนี่ล่ะ
ได้ตัว
6 เมตรพอดีไอ้ แล้วก็สิตั้งเสาใส่กลางเนาะเสาคู่ แล้วก็ สิเลี้ยงปลา ผมบ่รู้ว่าสิเลี้ยงปลาหยังมัน เม่นเด้อครับว่าปลาหยังมันได้เงินหลายที่ขายได้นะแต่ว่าในหัวนี่คือเลี้ยงปลานิลเนาะ ปลานิลอย่างเดียวล่ะบ่รู้ว่าสิเอาปลาหยัง
ตัวใหญ่มาโหลด
ฮะ
กินเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
ห่วย ตัวใหญ่มันก็แพงเด้ตัวหนึงอยู่บ่50 บาทพุ่นบ่
บ่ถึงดอกฝาซี่ที่แววอีหม่อง
บ่ เดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้ก่อน งบอยากบาง บอกเลยว่าเฮ็ดแค่นี้เบิดหลายครับซุมื้อในการเฮ็ดหยังนี่เบิดเงินหลายครับผม แค่เสานี่ตั้งเสากับเทคานเบิดหมื่นกว่าบาทแล้วครับ ซื้อเหล็กไปนี่30,000กว่าครับผม หลังคาอีกหมื่นกว่า หลักหมื่นเบิดครับทุกมื้อนี่เฮ็ดหยังบ่มีหลักพันคือจั่งสมัยแต่ก่อนแล้ว พวกไม้พวกหยังก็หมื่นอัพเบิดเลย สมัยแต่ก่อนเนี่ยยังมีหลักพันอยู่เด้ มีการวางท่อมั้งเนี่ยผมซื้อท่อมาแล้ว แน่ ผู้ใดมาเยี่ยมมายาม ปีใหม่สงกรานต์ก็มาเด้อ รับรองวัดห้องพักโอเคครับ ห้องพักก็ปรับปรุง นี่ท่อไทยอม ห้องพักอยู่ในรีสอร์ทผมก็ปรับปรุงเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ มาหม่องนั่งเล่นหม่องกินข้าวอยู่พี่ละ แน่ ภูมิใจครับภูมิใจ มันเป็นความภาคภูมิใจเนาะเพราะว่ามันเป็น เงินของเฮาครับ หาเองมันก็ภูมิใจเองครับ หมองนั่นยังกั้นอยู่เนาะเดี๋ยวคันเป่งน้ำออกมาจะมีการสูบปลาถ่ายคลิปอีกอยู่ สูบปลาถ่ายคลิป ปลาคอตัวใหญ่ๆเลยอยู่นี่ อัน ผู้เพิ่นมาเฮ็ด เถียงนาน้อยคอยรักให้ ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ต้มกินแซ่บๆเป็นไงเปียกเราอยู่บ่ ฮะ บางน้อยบ่ คือว่าใหญ่รถ มันจังแล้วซะเดียวเนาะ โอ้ สิได้กดหลุมบ่นะมื้อนี้ กดไว้แล้วนะ จับมา 3 เมตรก็กดนั่นแหละ เฮ็ดแฮ่งบวกใหญ่ส่ำใดแฮ่งดีแม่นบ่
ทำแล้ว ทำแล้ว
ทำแล้วก็เฮ็ดได้กลน้อยๆ หนึ่ง
มันสิไปเลียนเลียนอยู่นี่ เดินไม่ได้หรอก
คันบ่กลหลุมเนี่ยบ่ได้ตั้งเสามื้ออื่น แม่น เพราะว่าต้องถามแห้งก่อนเนาะ เลยถามว่ากลบ่นะ กล เมื่อยแล้วบ่ มันอ่อนแล้ว
เมื่อยแล้ว
อาจารย์ มื้ออื่นนู่นละเตี้ยจังสิได้กล มื้อฮื้อ มื้อฮื้อจังสิได้ตั้งเสา <laughs> กลก็กลหลุมเดียวเด้เนาะ แม่นบ่ เพราะว่าเสามันห่างกันเมตรเดียวหนึ่ง เดี๋ยวถามมึง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้มึงเรื่อยๆ ครับ บ่รู้ว่าสิตกแต่งหม่องใดแน่เนาะ แต่เหลือทาสีครับ เสานี่ทาสีดำ ตรงนี้ครับ ทาสีดำขึ้นไป สีดำเบิด ไม้ก็สิว่าสิไปหาแล็กมาทาอยู่ มีการเจียมันจบเดีย สวยงามแล้วครับ ทาแล็กนี่ก็สิบ่เบิดหลายอยู่บ่ ใครไปเลย ทาแล็กเบิดนี่เบิดหลายปานใดนี่
5,000 มาอยู่แล้ว
โอ้ 5,000 พุ้นบ่
1,000 ป๋องน้อยๆ เองเด้
แม่นแล้วเนาะ
โอ้ย ของหยอกบ่
ลิตรหนึ่ง 1,000 อะเด้ อยู่นี่ก็สิหว่าง 5 ลิตรก็สิบ่ 5,000 อยู่บ่
แต่เฮียนกูเคลือบเบิดเงิน 7,000 พุ้นเนาะ
เคลือบมันนะ
เคลือบน่ะ เคลือบมันไล่รอบน่ะ
โอ้
โคตรแพงอ่ะ ป๋องละ 1,400 เนาะ ป๋องทอดแปดหมา
เออ แพงก็สิได้เอาแล้วมันได้เฮ็ดแล้ว คันเฮาบ่ทาแล็กเนี่ย ผมคิดว่ามันสิบ่ได้ครับ เพราะว่าหาฝนมันสาดมาแล้วมันสิดอกมันไว้ มันดอกแน่นอนแล้วไม้เนาะ ฝนนั่น ฝนมาน่ะมันถืกไม้มันก็สิดอก ผมคิดว่าครับ มันต้องได้ทาแล็ก นี่ล่ะได้เฮ็ดน่ะมันยาวไปหน้า ไหลเรื่อยอะ ทาแล็กให้มันแล้ว ทาแล็กก็ถ้าเงินปงคือเก่า มันก็ร้อนสิเบิดหลายบ่ เลี้ยงปลาหยังดีครับ ผู้ใดมีความรู้เรื่องปลาก็เม้นให้เด้อครับ เลี้ยงปลาหยังขายพอได้เงินคืนแหน่จักหน่อยนะ หนองสระก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ครับเนี่ย หนองสระข่อยนี่สองงานได้บ่อย อ้อมนี่
บ่ถึง
ฮะ
งานครึ่ง
ฝุ่นเด้ ฮอดฝุ่นเด้ ฝุ่นเลย ก็กลับหลังตัวเอวนี่แหละ
โอ้ย
สองงานครับหนองสระนี่ คอมเมนต์ให้ผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตมาให้มึง ดูดีมีแฮงเด้อทุกคนทุกคน กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยครับผม <laughs> บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว